น้องอุ้ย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 อุยเลื่องจึงปึ้งอุ้ยปลาการ์เพอปลาดุกฮืมอุ้ยปลาคอพี่น้องปลาคอปลาคออุ้ยนี่อุ้ยมืนเมืออะไรยังยังไหนเออเยอะๆนี่นี่ โอ้ยอย่างเงี้ยมันเหลอ่มเออนี่กราบสบายดีพี่น้องบรรยากาศยามแรงๆเนาะเมื่อนี้มาออกมาคือเก่าพี่น้องแต่ว่าบริษัทเบ็ดปักเนาะเมื่อนี้เป็นเบ็ดปลอมบริษัทบรรยากาศยามแรงๆพี่น้องเสียงกบเสียงเขียดห้องกล้องกะอยากามืดเนี่ยเจ้าน่อยพี่น้องในยินแต่เสียงยาครูเทศไม้ขีบริล็กมาเมื่อนี้กับไม้เก่าไม้เดิมเนาะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นเบ็ดปลอม เป็นรุ่นน้ำกันพี่น้องแต่ว่าอตอนใส่โบเล็กโบเลไทยเบิ่งน้องฟอร์มันฝนตกแต่ว่าตอนนี้กับพนก็เริ่มหยิบเลยไปไปถาลุ่นน้ำกันว่าสีได้จากแต้มมือนี้ไปไปออกเดินทางมือนี้มากับมาเด็กๆอย่าเงี้ยงเสร็จที่บุยเอามากับเด็กๆเนาะสามคนมือนี้ มาหลุดนำกันว่าสิได้โตรหรือบ่ได้นะพี่น้อง <c oughs> บรรยากาศพ้นก็เริ่มหยิดแหละแต่ว่าบ่อเล็กยามหอบหนึ่งแหละสองหอบบ่อเล็กกับสิกูเมื่อเลยเนาะเพราะว่าย่านตื่นไปเห็ดเวียกบ่ทันไห <c oughs> ว่าจังไดหึหึหึห,หึพี่น้องมีอาการมีอาการโอ้โหพี่มีอาการโอ้ยทงนี้ <c oughs> nhập cản nhập cản nhập cản nhập cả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  quá, cả nhập cả nhập ui, nhập cả nhập cả nhập cả ui, ui. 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 Lương โอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมันมันนัอุ้ยเต็มแลกพี่น้องอุ้ยจับจับไปขอปดตาก่อนพี่น้องพี่น้องมารุนหลังนี huh? ่ว่าจังไดโดนหรือบ่โดนโดนหรือบ่โดนเลี้ยงชุบฟึ่งเออเเสือกโอ้ หล่อนพี่น้องไปขออนุญาตนี่เสียบเหงือแป๊บพี่น้องไปถาลุ่นหล้างต่อไปอหหลังหนาเห็นเขาจึงลืงอยู่พี่น้องไปขออนุญาตเสียบเหงือก่อนหลังนี่มีอาการนะมีอาการพี่น้องหลังนี่เสียบอยากเข็งๆทรงใสปลาอย่างฮ้ฮ้ปลากาพี่น้องหูหู้เมนัวะหรือปลาดุกวะ ปลากาหรือปลาดุกวะปลาคาหรือปลาดุกอือุ้ยปลาคอพี่น้องปลาคอปลาคออุ้ยนี่อุ้ยมันมันพี่น้องนี่อุ้ย นี่โอ้ไปขอเงี้ยเก็บปลาก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปหล่อจามกันต่อไปได้ซองแต้มแล้วหบังนี้มีอาการหนึ่งพี่น้องว่าจังไดแต้มทีสามตามมาเสือกอยากเก็งๆพี่น้องปลาอย่างน้อ สงสัยปลากาอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ต้องได้จบได้งานนี่เอ้าขออนุญาตโป้งก่อนยำโหลดพี่น้องเอ้ปลากาปลากาจับได้บ่เออปงเออหอยจ้ะจับนี่เออไปเออนี่จพี่น้องมาดึงดึงฮะโหลดโหลดพี่น้องโหลดจับเอียงดียดิ นี่นี่เออมันลูดพี่น้องไปเสียบเนี่ยกว่ายังไงยังลายลังอยู่พี่น้องเลยนยังจะกลางไปยังจะกลางเลยสียได้เบาเล็กเบาหนี้เพื่อคนเราย้ำกันต่อไปได้สีแต้มพี่น้องเลยไปไปหาลุดลังสุดท้ายอยากป้า Ơ, ừ, nhịp quê Bà đang đánh lặng đi Làm bằng đâu Nín xưng Bỏ tì cái đòi ừ. Nhưng bằng đâu Ơi, bà hẹn là nó sẽ hạt Xước đi Lòn vầy Lòn, nó sẽ hạt luôn à, nó sẽ hạt Bác bác xếp nhờ con Mình gặp đây cổ bộ สภาพสบายดีพี่น้องกับบรรยากาศยามเสาร์เนาะหลังจากไปใส่เบ็ดเมื่อคืนนี่เนาะพลนงานบาเล็กได้อะน,นะหาแต้มพี่น้องได้ประคะแยงหน่อยแล้วก็ประคอบพุกแล้วก็ประกาศสองโตกระซื้ออะมานเติมเนาะแต่ว่าบอเล็กใส่แล้วก็ยามชองเถื่อแล้วก็กู้มาเลยเนะาะพอพ้นต๊เมื่อคืนนี่ก็เลยกู้มาเลย ถ้าว่าปะไหวไปยามมือเศร้านี่น่าจะได้โตเนาะแต่ว่าบเบลเกกูมาเลยเพราะว่าไปกับเด็กๆเนาะยานสุเพอร์หนาวก็ถือว่าม้านเติบเมื่อคืนนี่เนาะซ้อมไม้เก่าเนาะกาได้ประดุกกาได้พบปนได้ <c oughs> ะกับปอกคอเนาะปนพอได้ปนกินปัน่นเสาไปเหีดเด่ยวยับไปเนาะบรรยากาศมนันเองกับฝนหยิบเนีย อยู่หน้าบ้านเนาะเตรียมเครื่องสีไปเฮ็ดวิ่งพี่น้องแต่ว่ายังประทานได้กินข้าวเช้าเนาะเหมือนแรงโบ้โห่สีออกไม่ได้เนาะเพราะว่าพ่นตกก็คือสีบ้เดีไปเอ้าแต่ว่าผู้ใดมาคลิปไปหาอยู่หากินเนาะใส่เบ็ดปูเบ็ดปลากะแต่งไดกะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้โบ้เล็กเด้อพี่น้องเพือ่อเป็นกำลังใจให้โบ้เล็กในการเห็ดคลิปเนาะต่อไป บเบล็กกะทพยายามพัฒนาเนาะในการถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอกระถาติดตามคลิปถัดไปเนาะว่า,บาเบล,ล็กทิ่ไปใส่อยู่ใส่ว่าทไปใ,ใส่เบ็ดยังเนาะกะา็ฝากติดตามพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กะจบเพียงสนีพี่น้องพบกันคลิปหน้าเนาะสบายดีสวัสดีครับ